ก็ยังคงมีประชาชนที่ยังตกค้างอยู่บริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเป็นจำนวนมาก เนื่องจากรถโดยสารหลายสายได้เปลี่ยนเส้นทางการสัญจรนะคะทำให้ประชาชนนั้นต้องกลับมาตั้งต้นใหม่ที่บริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ เพราะว่าที่นี่เองก็เป็นจุดศูนย์รวมของรถโดยสารนะคะ และก็จะมีเจ้าหน้าที่คสมกนั้นคอยให้คำแนะนำประชาชนค่ะในการที่จะเดินทางโดยรถโดยสารนะคะ เพราะว่ามีรถโดยสารหลายสายค่ะที่มีการเปลี่ยนเส้นทางค่ะ ค่ะคุณชัยรัตน์คะจะเห็นได้ว่านะคะมาตรการการปิดถนนของสอช.นั้นเริ่มเห็นผลชัดเจนมากขึ้นนะคะทีมข่าวทีวีไทยได้สำรวจในหลายเส้นทางที่มีการปิดการจราจรไม่พบเห็นรถยนต์ส่วนตัวนะคะรวมทั้งรถโดยสารวิ่งผ่านไปมาค่ะจะมีบ้างนะคะก็เป็นเพียงแค่รถแท็กซี่นะคะดังนั้นประชาชนถ้าไม่มีธุระจำเป็นก็ควรหลีกเลี่ยงเส้นทางค่ะคุณชัยรัตน์คะ
ครับขอบคุณครับคุณสุการดาครับนั่นก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับจากบริเวณรอบแยกราชประสงค์หลังจากที่ทางด้านของสอช.ได้ประกาศใช้มาตรการเพิ่มแรงกดดันต่อกลุ่มผู้ชุมนุม
อย่างที่ได้รายงานไปเมื่อสักครู่ว่าอาการของพลตรีขัตติยะนอนหมดสติอยู่บนเตียงผู้ป่วยมีบาดแผลถูกยิงบริเวณศีรษะจนแพทย์ต้องใช้ผ้าก๊อซพันที่ศีรษะเพื่อห้ามเลือด ซึ่งยังไม่มีรายงานที่ชัดเจนนะคะว่าพลตรีขัตติยะตอนนี้อาการอยู่ในระดับใดค่ะส่วนในขณะนี้นะคะลูกสาวของพลตรีขัตติยะนั้นก็เดินทางมาที่โรงพยาบาลในทันทีที่ทราบข่าวแล้วก็ยังไม่ให้สัมภาษณ์ใดๆด้วยค่ะส่วนการสอบถามไปยังผู้อำนวยการศูนย์เอราวัณนะคะบอกเพียงว่าพลตรีขัตติยะตอนนี้อาการบาดเจ็บสาหัส ซึ่งที่บริเวณหน้าโรงพยาบาลนะคะก็มีทหารมาตั้งด่านตรวจทางเข้าโรงพยาบาลอย่างเข้มงวดในขณะที่ตำรวจนะคะก็ตรวจค้น ผู้เข้าออกโรงพยาบาลอย่างละเอียดด้วยค่ะ และล่าสุดในขณะนี้นะคะนายณัฐวุฒิใสเกื้อได้ขึ้นเวทีปราศัยพูดถึงอาการของพลตรีขัตติยะได้มีการแจ้งข่าวกับผู้ชุมนุมนะคะที่บริเวณเวทีด้วยและนี่เป็นภาพบริเวณของแยกเฉลิมเผ่านะคะ รวมถึงบริเวณ แยกศาลาแดงค่ะซึ่งมีกลุ่มทหารนะคะคอยประจำจุดอย่างเข้มงวดแล้วก็ขอให้ผู้ประกอบการร้านค้าที่อยู่บริเวณดังกล่าวนะคะให้ปิดร้านรวมถึงไม่ให้ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าออกบริเวณของในพื้นที่ที่ห้ามเข้าออกนะคะซึ่งมีการวางกำลังอย่างเข้มงวดในขณะนี้ทั้งบริเวณของแยกอังรีดูนังสามย่านรวมไปถึงสวนลุมพินีค่ะ นี่เป็นภาพบริเวณของแยกเฉลิมเผ่านะคะที่มีกลุ่มผู้ชุมนุมแบ่งเป็น2ส่วนด้วยกันกลุ่มผู้ชุมนุมกลุ่มแรกพยายามที่จะเข้าไปก่อเหตุความวุ่นวายนะคะเนื่องจากได้ทราบข่าวเหตุการณ์ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นบริเวณแยกสีลมแต่ว่าก็มีกลุ่มผู้ชุมนุมอีกส่วนนั้นได้ห้ามไว้ค่ะ และภาพวุ่นวายที่เกิดขึ้นนะคะมีเสียงคล้ายเสียงปืนดังขึ้นทำให้ หน่วยกู้ภัยต่างๆนะคะพยายามที่จะเข้าไปดูบริเวณของแนวปราการชั่วคราวของกลุ่มนปช.นอกจากนี้นะคะบริเวณของแยกอังรีดูนังเองมีกลุ่มรถจักรยานยนต์ คอยประจำอยู่บริเวณตามจุดต่างๆ เพื่อ นี่เป็นเจ้าหน้าที่ทหารนะคะที่มีการตรวจค้นผู้ชุมนุมหรือว่าประชาชนที่จะเดินทางเข้าออกในพื้นที่ที่ห้ามเข้าออกตามที่สอช.นั้นได้ประกาศไว้เช่นเดียวกับที่บริเวณของถนนสีลมเองก็ดีนะคะที่มีการวางกำลังอย่างเข้มงวดทั้งตำรวจและทหารมีรายงานว่าตำรวจนั้นใช้กำลังประมาณ2กองร้อยคอยดูแลความปลอดภัยค่ะ มีรายงานว่านะคะผู้ชุมนุมบริเวณของสะพานไทยเบลเยียมในขณะนี้มีการ รื้อทำลายนะคะกล้อง CCTV ที่ติดอยู่บริเวณของสวนลุมพินีรวมทั้งได้มีการรื้อแผงเหล็กที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะกั้นเอาไว้ไม่ให้ผู้ชุมนุมเข้าออกค่ะ
ครับขอบคุณครับคุณนริศราครับนั่นก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดคุณนริศรานั้นรายงานมาจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ที่เสแดงถูกยิงเนี่ยทางคุณก่อแก้วได้มีการสอบถามกับคุณพายัพมั่นเกตซึ่งมีการยืนยันว่าคุณพายัพนั้นอยู่ในพื้นที่บริเวณนั้นด้วยเนื่องจากว่าคุณพายัพเป็นหน้าด่านบริเวณที่แยกศาลาแดงตรงบริเวณสวนลุมพินีแล้วบอกว่าเสแดงนั้นอยู่บริเวณใกล้ๆกับทางลงของสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินที่สวนลุมพินีเนี่ยนะครับโดยคุณพายัพเนี่ยบอกว่าเสแดงนั้นถูกยิงจากระยะไกลครับคุณณัฐาครับ
ค่ะท่าทีของแกนนำณนาทีนี้เรื่องการชุมนุมนะคะคุณสถาพรยังยืนยันที่จะชุมนุมต่อไปไหมคะ
ผมสอบถามแล้วนะคุณก่อแก้วเนี่ยบอกว่า คงต้องมีการประชุมกันว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นเนี่ยการกำหนดแนวทางในการเคลื่อนไหวในการชุมนุมที่แยกราชประสงค์เนี่ยต้องเป็นยังไงต่อไปขณะนี้ยังไม่มีการชุมนุมกันอย่างเป็นเรื่องเป็นราวแต่เบื้องต้นเนี่ยยืนยันว่าการที่เสแดงถูกทำร้ายแล้วก็มีผู้ชุมนุมบาดเจ็บหลายคนเนี่ยจะไม่เป็นผลจนถึงการยุติการชุมนุมนะครับเนื่องจากมองว่าถ้าเกิดว่ากลุ่มปตทได้มีท่าทีที่หวาดกลัวต่อเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยก็จะไม่สามารถที่จะควบคุมกระบวนการในการเคลื่อนไหวต่อไปได้ครับ
ค่ะ
แล้วในเบื้องต้นเนี่ยตอนนี้ในแกนนำเกือบทั้งหมดเนี่ยถูกระดมกลับเข้ามาอยู่ที่ด้านหลังเวทีเพื่อความปลอดภัยนะครับและอาจจะมีแกนนำบางส่วนยังอยู่ประจำด่านต่างๆแต่ก็จะไม่อยู่ในที่โล่งแจ้งจะอยู่ในที่ปลอดภัยเท่านั้นครับ
ค่ะบรรยากาศความรู้สึกของผู้ร่วมชุมนุมเป็นยังไงบ้างคะคุณสาพรคะ
ตอนนี้การปราศัยเนี่ยโดยเฉพาะหลังจากที่คุณจตุพรขึ้นเวทีเมื่อสักครู่นี้แล้วก็แจ้งเรื่องเสแดงให้ผู้ชุมนุมทราบคุณจตุพรบอกด้วยว่าเสแดงปลอดภัยแล้วนะครับและมีการแจ้งถึงแนวทางต่างๆกรณีที่จะมีหากจะมีการเข้าปฏิบัติการของฝ่ายเจ้าหน้าที่เนี่ยคุณจตุพรยืนยันว่าถ้าเกิดมีทหารเข้ามาก็จะมีผู้ชุมนุมจากต่างจังหวัดที่เตรียมที่จะเคลื่อนเข้ามาในกรุงเทพมหานครแล้วก็จะมาล้อมทหารอีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็การปราศัยนี้ค่อนข้างจะชัดเจนว่าเป็นในทางการปลุกเร้าและผู้ชุมนุมเนี่ยก็ส่วนใหญ่ยังคงปักหลักอยู่นะที่ผมเดินอยู่ยืนอยู่ตรงจุดนี้เป็นจุดที่จะไปสู่ทางออกที่บริเวณของราชดำริได้แต่ว่าเป็นมีแต่เห็นแต่ผู้ชุมนุมที่เดินเข้ามาแต่ยังไม่เห็นผู้ส่วนใหญ่ผู้ชุมนุมจะเดินเข้ามามีส่วนน้อยที่จะเป็นผู้ชุมนุมที่เดินออกจากพื้นที่ชุมนุมแล้วก็บริเวณหน้าเวทีเนี่ยก็ถือว่ามีผู้ชุมนุมค่อนข้างที่จะหนาแน่นครับ
ค่ะเริ่มมาตรการตัดน้ำตัดไฟแล้วใช่ไหมคะในบริเวณนั้นนะคะ
ต น้ำไฟเนี่ยเข้าใจว่ายังไม่แน่ใจนะครับว่าเริ่มหรือยังแต่ว่าบริเวณพื้นที่โดยรอบพื้นที่ชุมนุมเนี่ยไม่มีไฟบริเวณสกายวอล์กของสถานีรถไฟฟ้า BTS ทั้งหมดไม่มีไฟนะครับแล้วก็ไฟของถนนที่ผมยืนอยู่หน้าโรงพยาบาลตำรวจไม่มีไฟนะฮะแต่จุดที่ออกมาก่อนหน้านี้เมื่อสักครู่ประมาณสัก15 นาทีที่แล้วเนี่ยในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยยังมีไฟอยู่นะครับแล้วก็บางจุดที่เป็นของห้างสรรพสินค้าในพื้นที่โดยรอบอย่างเช่นห้างเกสรพลาซ่าภายในอาคารยังเห็นว่าบางจุดนั้นมีการเปิดไฟอยู่ครับคุณณัฐาครับ
ค่ะสัญญาณโทรศัพท์ยังใช้ได้นะคะคุณสหพรคะ
สัญญาณโทรศัพท์ใช้ได้เป็นช่วงๆนะครับ ของ AIS ใช้ไม่ได้เลยนะครับของ DTAC พอใช้ได้เป็นช่วงแต่ของ True Move เนี่ยอาจจะใช้ได้ดีหน่อยครับตอนนี้ครับ
ค่ะเอาละค่ะขอบคุณมากค่ะคุณสหพรคะ
ครับสวัสดีครับ
เป็นความคืบหน้าล่าสุดเข้ามาจากหลังเวทีที่ราชประสงค์นะคะ